สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับขนาดลุงไม่ได้อยู่เป็นผู้นำประเทศก็ยังสร้างกำไรให้กับประเทศมากมายมหาศาลนะครับมันก็มีแต่พวกคิดไม่ดีต่อประเทศชาติ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มันก็มีแต่ไอ้พวกที่คิดไม่ดีต่อประเทศชาตินี่แหละครับเพื่อนๆปั้นวาทกรรมใส่ร้ายลุงตู่นะครับหาว่ากู้อย่างนั้นอย่างนี้บอกตรงๆนะครับถ้าลุงตู่ไม่กู้ไอ้พวกพรรคการเมืองแดงมันก็กู้อยู่ดีและถามหน่อยครับว่าถ้าเกิดมันกู้ไปแล้วเนี่ยใครกล้ารับประกันครับว่ามันจะทำโครงการต่างๆสำเร็จลุล่วงครับเพื่อนๆ <laughs> เพราะอะไรนะครับเพื่อนๆเอาก็ก่อนหน้านี้มันก็ไม่เคยมีผลงานนะครับไอ้ผลงานที่เคยเขาเรียกว่าแอบอ้างนั่นแหละครับมันก็ทำมาจากหลายๆรัฐบาลต่อเนื่องยกตัวอย่างอย่างสนามบินสุวรรณภูมินะครับหรือนะครับแม้แต่ไอโครงการที่อ้างว่าคิดค้นขึ้นมาเองเนี่ยแต่ภายหลังความมาแตกนะครับว่ามีคุณหมอจากโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยเขาเป็นผู้คิดค้นนี่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับรู้สึกว่าจะมีข่าวว่าท่านเนี่ยได้ลาจากโลกนี้ไปแล้วแต่ก็ยังทิ้งคุณงามความดีให้กับประเทศชาติครับเพื่อนๆซึ่งแตกต่างจากนักการเมืองที่แอบอ้างผลงานนะครับเพียงแค่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้อนุมัติโครงการแต่ทุกวันนี้นะครับเพื่อนกลายเป็นต้องไปอยู่ในคุกในตารางนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้หลายท่านสงสัยเฮ้ยแอดมึนแหมมึงกล่าวโจมตีด้วยอคติหรือเปล่าบอกก่อนนะครับไม่มีอคติทางการเมืองทั้งนั้นไอ้เป๋อไอ้ป่องเคยเตือนแล้วนะครับว่ามาเล่นการเมืองหรือกลับมาเนี่ยก็ช่วยเลี้ยงหลานนะครับวางมือทางการเมืองหรือถ้าคิดดีต่อประเทศชาติเนี่ยก็อยากให้ทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้างและคุณลองดูสิครับที่ผ่านมานะครับของคณะแดงเนี่ยมีอะไรประสบความสำเร็จบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าลงค่าแรงที่คุยโวอ้ออวดโมไว้หรือแม้กระทั่งค่ารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสาย <laughs> โอ้โหตายแล้ว ยิ่งเงินหมื่นเนี่ยบอกตรงๆกลายเป็นขี้เละเป็นโจ๊กเขาด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะนอกจากจะไม่ได้ผลักดันเศรษฐกิจแล้วนะครับเพื่อนแถมทำไมรู้ไหมครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้ พอเทลงมาเนี่ยให้กลุ่มที่เขาเรียกว่าไม่ตรงเป้าหมายครับกลายเป็นว่าไอ้เงินเหล่านั้นหายต่อมนะครับไม่ได้ผลักดันเศรษฐกิจทำไมพวกครั่งแดงหรือนะครับอินฟูสายสีแดงเนี่ยนะครับกองเชียร์ทั้งหลายแนวร่วมทั้งหลายเนี่ยทำไมไม่พูดถึงหรือทวงถามนโยบายที่ประกาศหาเสียงโฆษณาไว้กับประชาชนมันอับอายขายขี้หน้านะครับโน่นนะครับมันก็ไปโทษรัฐธรรมนูญบ้างนะครับว่าเป็นรัฐธรรมนูญเนี่ยที่เอาผิดย้อนหลังได้นะเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่มีหมดอายุความเอาก็มึงโกงบ้านกินเมืองอ่ะจะให้หมดอายุความได้ยังไง เพราะอะไรนะครับเอาไอ้นี่มันหนักกว่าแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์อีกครับเพื่อนๆสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์มาหลอกลวงได้เฉพาะคนที่โลภเท่านั้นหรือคนที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับแต่นักการเมืองนี่นะครับต่อให้คุณเป็นใบ้หูหนวกตาบอดไม่รู้อีหนูอีเหน่คุณก็ถูกมันหลอกด้วยได้เหมือนกันเพราะอะไรล่ะครับก็ประชาชนเป็นผู้จ่ายภาษีครับเพื่อนๆคนเหล่านี้เข้ามาถืองบประมาณแผ่นดินไม่ได้เพียงพอแค่นั้นมันมีอำนาจถึงกับขั้นแก้ไขกฎหมายครับเพื่อนๆมันจะแก้อย่างไรก็ได้ให้มันได้ประโยชน์ขนาดผู้ที่มีส่วนในการตรวจสอบนะครับเพื่อนๆการเลือกตั้งหรือผลคะแนนต่างๆคุณเคยเห็นมันมีบทลงโทษรุนแรงกรณีซื้อสิทธิ์ขายเสียงของพรรคการเมืองหรือไม่ไม่มีหรอกนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้เลือกมาก็ได้แต่คนหน้าเดิมๆเพราะอะไรล่ะครับเอาประชาชนไม่มีความรู้ครับเขาก็คิดว่าคนหรือนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยเป็นคนดีแต่หารู้ไม่นักการเมืองท้องถิ่นมันขายตัวให้กับนักการเมืองและกลุ่มนายทุนที่มีอำนาจล้นฟ้าที่เป็นเจ้าของพรรคการเมืองไปแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆลำพังเฉพาะรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงก็ทำให้ประเทศชาติมีกำไรไปแล้วเพราะอะไรล่ะครับเอาก่อนนักการเมืองมันโกงกินยากนะครับมันถึงอยากแก้รัฐธรรมนูญนะครับ <laughs> โอ้โหบอกตรงๆเฉพาะสกัดกั้นนะครับการฉ้อการโกงหรือทุจริตคอร์รัปชันหรือการใช้งบประมาณที่มันแบบฉ้อฉลมีวาระซ่อนเร้นแอบแฝงนี่ก็กำไรไม่รู้กี่หมื่นล้านแสนล้านแล้วครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับก็ในอดีตที่ผ่านมาที่เราไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงประเทศชาติมันเสียหายก่อนหน้านี้มูลค่าเป็นล้านล้านแล้วครับเพื่อนๆใครกล้ารับประกันครับว่าถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงแล้วมันจะไม่เข้ามาโกงบ้านกินเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านเอื้ออาทรทุกวันนี้ก็ติดคุกติดตารางหรือมีใครบางคนหนีเข้าไปซุกอยู่เพื่อนบ้านอย่างฝั่งเขมรนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้หนักเลยกูคราวนี้ถามหน่อยครับว่ามันมีใครสามารถทวงคืนความยุติธรรมอย่างเงินของแผ่นดินเนี่ยนะครับกลับมาได้บ้างไม่มีหรอกนะครับเสียหายก็ชิบหายไปป่วงไปประชาชนก็ก้มหน้าก้มตาจ่ายภาษีอีก2 ปีนี่แหมรู้สึกว่าอาจจะต้องจ่ายกันทั้งประเทศ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเอ้าหลังจากยื่น แบบเงินได้แล้วใครกล้ารับประกันครับว่ามันจะไม่มีนโยบายอะไรออกมารีดไถภาษีประชาชนนะครับเพื่อนๆในขณะที่ทุกวันนี้ทุจริตคอร์รัปชันเฉพาะต่างด้าวนี่ล้นบ้านล้นเมืองครับต่างด้าวนี่มาพร้อมกับทุจริตคอร์รัปชันมาพร้อมกับสแกมเมอร์มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่นักการเมืองกลับมีหน้านะครับอยากจะให้ต่างด้าวเนี่ยเข้ามาอยู่เยอะๆ ไอ้งามไส้ตายเลยก็แทนที่จะเอาแต่นักท่องเที่ยวเข้ามาเพราะเงินที่ได้จากนักท่องเที่ยวคือการช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจครับเพื่อนๆไม่ใช่เอาแต่ต่างด้าวมันก็ขนเงินออกอย่างเดียวตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้อ้างว่าพัฒนาเศรษฐกิจอย่างนั้นอย่างนี้แต่เศรษฐกิจไม่โต พออ้างว่าไม่โตเสร็จพอเขาไปสอบถามมาโอ้เศรษฐกิจเราใหญ่ <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียเศรษฐกิจใหญ่บ้าบออะไรประชาชนมีแค่แรงแค่300-400นะครับตายแล้วนะครับแถมเป็นหนี้กันหัวโตถ้าเกิดเศรษฐกิจมันใหญ่จริงมันโตจริงอย่างที่นักการเมืองมันพูดมันคุยมันโฆษณาป่านนี้คนไทยเนี่ยมีเงินมีทองไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาสนุกสนานไม่ต้องมาเครียดเรื่องการเมืองหรือแม้กระทั่งต้องมาเครียดเรื่องต่างด้าวล้นบ้านล้นเมืองครับเพื่อนๆหลายท่านสงสัยเฮ้ยลุงตู่เนี่ยเขากู้มาสร้างมีกำไรยังไงวะไอ้เป๋อไอ้ป่องต้องบอกก่อนนะครับลำพังเฉพาะทองคำเนี่ยนะครับทุกวันนี้ราคาเนี่ยดีดมาตั้งเยอะแล้วนะครับเกือบ 25-30% แล้วครับเพื่อนๆนี่ยังไม่รวมกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพื่อนเพราะถ้าวันนั้นลุงตู่ไม่กู้มาสร้างแล้วมากู้เอายุคนี้สมัยนี้คุณก็ดูสิครับเพื่อนๆว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงขนาดไหนเพราะนักการเมืองที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมันคุมกลุ่มนายทุนไม่อยู่นะครับคุณดูสิครับข้าวของเนี่ยแพงตั้งแต่วันแรกที่สายสีแดงนั่งเป็นผู้นำประเทศทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรลงเลยนะครับ <laughs> ซึ่งแตกต่างจากยุคลุงตู่หรือท่านองคมนตรีใหม่นะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับไอ้ที่บ่นว่าแพงๆเนี่ยทุกอย่างก็ยังราคาเป็นปกติ <laughs> พอยุคนี้สมัยนี้ตายเลยนะครับขาดทุนตั้งแต่ค่าแรงขั้นต่ำนู่นแหละครับเพื่อน <laughs> งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับแหมลุงตู่นี่แกก็ขยันแกก็เก่งเหลือเกินนะครับทำซะทุกอย่างทุกสิ่งนะครับแทบจะเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วนักการเมืองสายประชาธิปไตยเนี่ยแค่เข้ามาต่อยอดให้มันมีกำไรมันยังทำไม่ได้เลยเพราะอะไรล่ะครับเอาก็ทำเสร็จหมดแล้วมันไม่รู้จะหาช่องหาทางที่ไหนช่อลาดบางหลวงครับเพื่อนๆมันก็เลยคิดจะเอาสมบัติของชาติเนี่ยไปแบ่งกับประเทศเพื่อนบ้านคนละ50-50 โอ้ยงามไส้ปะโทประยุทธ์
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ขยันซะเหลือเกิน